ตอนนี้เป็นช่วงโคโรนาค่ะ ทางโรงพยาบาลก็เลย ไม่ให้เข้าไปตรวจข้างในโรงพยาบาลค่ะ ก็จะเป็นห้องตรวจโรคแยกไว้ข้างนอกแบบนี้ที่ลานจอดรถค่ะ เนี่ยเราก็จอดรถกันไว้ ตอนนี้ไทชิกำลังเพิ่งตรวจเสร็จค่ะ ร้อง นี่ก็ เนี่ยค่ะ ลานจอดรถ อันนี้ก็คือ ตรงนี้เป็นตึกรับยานะคะ ที่ญี่ปุ่นจะแยกส่วน ตึกรับยากับอันนี้ก็เป็นตึกโรงพยาบาลค่ะ นี่ก็คือโรงพยาบาลที่ สิชามาฝากคลอดมาทำคลอด ตั้งแต่ไทชิแล้วก็คนต่อไป นี่ห้องนี้คือเพิ่งมีเลยนะคะ มีตอนที่เป็นช่วงโคโรนาเนี่ยแหละค่ะ เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปตรวจข้างในมาเสร็จเรียบร้อย ไม่ได้ถ่ายข้างในนะคะ เพราะว่า มันส่วนตัวโรงพยาบาล ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้เข้าไปถ่ายตอนตรวจค่ะ ไทชิร้องมากเลยค่ะ เพราะว่าตกใจคุณหมอแบบสวมเต็มยศ เออจ้าเอ๋โอเคแล้ว เย้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูก รอผล แต่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ เมื่อกี้ที่ตรวจ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอฟังผลอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ตรวจคุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ ก็เพราะว่าไทชิ ไม่ค่อยร้อนเนาะ37ซันจื้อนานะเต็นนิ 37.2 ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานตัวร้อนมาก เมื่อวานมือกับหัวร้อนมากก็เลยแบบเป็นห่วง วันนี้แม่ก็เลยพามาตรวจ วันนี้ก็น่าจะไข้ลดกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแบบร้องมาก นี่โอเค เดี๋ยวรอฟังผลว่าเป็นไงต่อค่ะ ค่ะ สรุปการหาหมอของไทชีรอบนี้นะคะ ก็มีตรวจ ปาก ตรวจ ทั่วร่างกายเลยแล้วกันค่ะ ก็คือแบบทั้งตา ปาก หู ท้อง ปิกาจู ก้น คุณหมอจับตรวจหมดเลยค่ะ ก็ถอดเสื้อผ้า แล้วก็เช็คค่ะ เช็คทุกอย่างเลย สรุปก็คือไม่เป็นอะไรค่ะ ก็คือไข้ไทชิก็ไม่สูงมาก แล้วก็ เช็คร่างกายแล้วก็ทุกอย่างก็ปกติก็กลับบ้านได้ ไม่มียาด้วยค่ะวันนี้ ก็ เป็นการหาหมอในช่วงโคโรนาที่ญี่ปุ่น ห้องที่เราไปกันวันนี้นะคะ ก็คือไม่ใช่เฉพาะแค่เด็กนะคะ หมายถึงว่าถ้าเป็นสิชาเองเนี้ย ก็คือก็ต้องตรวจที่ห้องนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เพื่อความปลอดภัย เขาจะไม่ให้คนที่มีไข้เข้าไปในตัวโรงพยาบาลค่ะ คือเซฟไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นไข้ปกติหรือว่าเป็นโคโรนา คุณหมอก็มาแบบเต็มยศมากเลยอ่ะ จริงๆก็อยากถ่ายนะ แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ ไทชิแบบกลัวคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอมาแบบชุดเต็มยศเลยอ่ะ แบบ ทั้งแว่นทั้งหน้ากากทั้งแบบชุดคลุมมาแบบว่าแบบ ชุดแบบว่าอะไรนะ ชุดป้องกันเชื้อโรคแบบสุดฤทธิ์อ่ะ ไอ้นี่กลัว เห็นคุณหมอแล้วกลัว พอคุณหมอจับแหกปากร้องลั่นเลยค่ะ กว่าจะตรวจเสร็จ ต้องแบบว่าจับยึดกับแม่ย่า ช่วยกันยึด2คน จับแขนยึดหัวแบบทุกอย่าง ต้องช่วยคุณหมอเพราะว่าดิ้น ทั้งดิ้นทั้งแหกปากร้องค่ะ
โอเค ครั้งนี้ก็เป็นการพาไทชิไปหาหมอในช่วงโคโรนาที่ญี่ปุ่น รอบที่1 เดี๋ยวเราไปดูรอบที่2กันต่อค่ะ
ค่ะ สรุปนะคะ หลังจากที่เราพาไทชิไปหาหมอเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ มีการตรวจเช็คร่างกาย <laughs> ก็คือตรวจครบหมดเลยค่ะ ตาหูคอจมูก ก้นเช็คหมดทุกอย่างค่ะ รอบนั้นก็คือกลับมา ก็คือคุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร แล้วก็ไม่มียาอะไรมาให้ใช่ไหมคะ สรุปวันนี้ค่ะ วันอังคาร พาไทชิไปอีกรอบค่ะ เพราะว่า ไทชิไข้ไม่ลดลงแล้วก็สูงถึง 39 เลย คือแม่ย่าเป็นห่วง ไม่ได้เป็นห่วงแบบว่าไทชิ อย่างเดียวนะคะ คือเป็นห่วงสิชาและลูกในท้อง เพราะว่ากลัวสิชาจะติด แล้วก็จะทำให้ไปติดน้องในท้องด้วย แม่ย่าก็เลยรีบมารับพาไปตรวจอีกรอบค่ะ ไทชิมีอาการไอเพิ่มมีน้ำมูกนิดหน่อย แล้วก็ เมื่อเช้าก็คือไอจนอ้วกนมออกมา อาจจะ อยากเข้ากล้องเหรอลูก วันนี้คุณหมอก็เลยตรวจเพราะว่าแม่ย่าบอกว่าเป็นห่วงเรา เนี่ยค่ะ ก็ยังมีอาการไอแบบนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย ก็เลยพาไปตรวจใหม่ วันนี้ก็ได้เป็นยามาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เป็นยาตัวแรกก็คือจะเป็นแคปซูลไว้เสียบก้นค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าไข้ ต่ำกว่า 83 เอ้ย 38.5 ก็ไม่ต้องสอดนะคะ ถ้าไข้สูงแบบเกิน 38.5 ไป ก็ค่อยใช้ยาตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อน แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผงอย่างเงี้ยค่ะ ละลายน้ำให้เขาดื่มวันละ2รอบ ก็รอบนี้ก็มียามาเท่านี้ค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็น <laughs> การแชร์การพาลูกไปหาหมอ ช่วงโควิดที่ญี่ปุ่น ที่ ญี่ปุ่นก็อาจจะ ยากนิดนึงเรื่องแบบ พาลูกไปหาหมอเขาก็จะไม่ค่อยให้ยามาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากแบบอย่างเงี้ย เป็นหนักจริงๆไม่หายจริงๆก็พามา แล้วก็คืนนี้ ถ้าเกิดไข้ยังไม่ลด พรุ่งนี้คุณหมอนัดให้ไปดูอีกรอบค่ะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไง แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรเพราะว่าไทชิก็ดูปกติแข็งแรงดีก็คือแค่ไข้มันไม่ลดก็แค่นั้นเอง แต่ว่ามียามาแล้วคิดว่าคงโอเคค่ะ เพราะว่าเวลาเขาตื่นเขาก็แบบเนี้ยค่ะ ปกติแข็งแรงร่าเริงค่ะ เขาจะงอแงเฉพาะช่วงที่นอนเพราะว่าเหมือนแบบหายใจไม่สะดวกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมีเสลดที่คออะไรอย่างงี้ค่ะ เป็นเด็กน้อยลูกน้อยไม่สบายทีแบบพ่อแม่ก็เป็นห่วงเนาะ เป็นงั้นทุกบ้านแหละ เราแบบเป็นนิดเป็นหน่อยเราก็อยากให้ลูกหายไวๆ
อันนี้ก็เป็นสรุปการพาไทชิไปหาหมอรอบที่2นะคะ ยังไม่จบนะคะ ไทชิ ไข้ไม่ลดค่ะ มีเสลดหนักกว่าเดิม เลยต้องพาไทชิไปหารอบที่3ค่ะ
ไทชิไม่ชอบให้ป๊าป๊ามาม่าบ๊ายบาย กลัวป๊าป๊ามาม่าหนีเที่ยว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยกัน ไม่ได้ <laughs> กดมือลง ไทชิบ๊ายบาย ไทชิบ๊ายบายเอง มาเต้นเน่ ลูกเอ้ย
ค่ะ การมาหาหมอครั้งที่3 สรุปคุณหมอก็ เช็คอะไรไม่ได้เหมือนเดิมก็เลย
ก็ย้ายโรงพยาบาล
บอกว่า
ไทชิ
ให้ย้ายโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่เลย ไปเช็ค ให้ละเอียด ที่โรงพยาบาลใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วนะคะ ก็อยู่ถัดจากที่เราอยู่กันมาอีกสถานีหนึ่งค่ะ ที่นี่ก็คือเป็นโรงพยาบาลใหญ่มีทั้ง แผนกเด็กตรวจจริงจัง ก็คือจะแตกต่างจากโรงพยาบาลแรก ของโรงพยาบาลแรกจะเป็นโรงพยาบาลที่สิชาไปทำคลอด
งอแงมากเลยง่วงนอนด้วย
ก็ จะไม่สามารถตรวจเช็ค ละเอียด
เปลี่ยนชุดตอนนี้กำลังรอตรวจปัสสาวะค่ะ
ได้เท่ากับโรงพยาบาลใหญ่ค่ะ
นี่ใส่ท่ออยู่ อันนี้ให้น้ำเกลือใช่ไหมเนี่ย งอแงมากเลย น่าสงสาร
ในที่สุดก็ หลับแล้วค่ะ ง่วงมากค่ะ งอแงเพราะว่าง่วงนอนสุดๆแล้ว สรุปก็ นอนโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่า ตรวจแล้วคือปอดอักเสบค่ะ เพราะว่าเกิดจากเสลดที่คอค่ะลงไปที่ปอด ค่ะช่วงที่อยู่โรงพยาบาล 3 คืนแรกหนักสำหรับสิชามากค่ะ เพราะว่าไทชิมีอาการเครียดด้วย เพราะว่ารำคาญสายน้ำเกลือ แล้วก็วิ่งเล่นไม่ได้อยู่แต่บนเตียงค่ะ เขาก็มีอาการ หงุดหงิดนะคะ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สิชาเกิดอาการ มดลูกต่ำต่อเนื่องมาค่ะ เพราะว่าไม่ได้พักผ่อนค่ะ แล้วก็อุ้มไทชิเยอะมากค่ะที่โรงพยาบาล
โจซื้อ
ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่อยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ว้า ว
ก็เลยถอดสายน้ำเกลือได้
ว้า
พรุ่งนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านแล้ว
ว
ก็เลยสามารถพาไทชิมาเดินเล่น แล้วก็พามาห้องของเล่นได้ ไทชิดูรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้แบบ ออกมาเดินเล่น ได้มาเล่นของเล่น ได้รีแลกซ์ ไม่ได้อยู่แต่ห้องแคบๆ
เดินเข้ารถได้แล้ว
มีความสุขหัวเราะยิ้มกลับมาอารมณ์ดีเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะขับรถไปเลยลูก
ก็ โอเคกว่าค่ะ เพราะว่า
เอ้าปิดประตู
ดีกว่าอยู่แต่ตรงนั้น ด้วยความ
เอาไม่นั่งล่ะเดินเข็นซะงั้น
ช่วงนี้เป็นช่วงโคโรนาค่ะ เขาก็เลยจะไม่อนุญาตให้ออกมาเดินตามทางเดินค่ะ ก็เลยแบบ ต้องอยู่แต่บนเตียง วนอยู่แค่สี่เหลี่ยม แคบๆตรงนั้นค่ะ ไทชิเขาก็เลยอึดอัดค่ะช่วง
เอาลูกบอลมาใส่ในรถทำไมลูก
3วันแรก
เอาไปด้วยเหรอ
วันนี้ถือว่าแบบ เป็นวันที่เขาได้ปลดปล่อยพลัง
พาลูกบอล นั่งรถเล่น
ได้รีแลกซ์ก่อนกลับบ้านวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้โหพาลูกบอลนั่งรถเล่นเหรอ
ก็สิชาก็ สบายใจขึ้นค่ะ เห็นลูกกลับมาแบบร่าเริงสดใสปกติ
เอาปิดประตู เอาขาเข้าไปก่อนสิปิดประตูอ่ะ <laughs> อย่างนี้เขายังชั่วได้มา รีแลกซ์ห้องของเล่นไม่มีสายน้ำเกลือแล้ว โอเคนอนต่ออีกวันได้พรุ่งนี้ได้กลับแล้วลูก
ความสุขของคนเป็นแม่ก็แค่นี้แหละค่ะ ขอให้ลูกแข็งแรงสดใสมีความสุข
เย้
แค่นี้ก็ไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะ
ไม่ใช่สิต้องบึ้นบึ้นสิเออกดปุ่มตรงนี้กดแต่ เออมีเสียงด้วย เย้ อ้าวหมุนพวงมาลัย ว้าวเก่งเก่งเก่งโจซึ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะคะ 3 ทุ่มแล้ว ที่โรงพยาบาลก็จะให้ปิดไฟแบบนี้นะคะ ปิดไฟปิดทีวี เป็นเวลา 3 ทุ่ม ทุกเตียงต้องปิดไฟ คืนนี้เราจะนอนกันที่โรงพยาบาล เป็นคืนสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้เราจะได้ออกแล้ว ใช่ไหมไทชิพรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะลูก คืนนี้โอยาซุมิ เนาะ โอยาซุมิ โอยาซุมิ ฝันดีค่ะ อ่ะนอนสิ ยังไม่ยอมนอนนะคะ ต้องดูหนังสือนิทานทุกวันค่ะ เล่มโปรด Frog อ้าว Black and White อะไร อ่ะ เปิดแล้ว แพนด้า ยายา เก่งเก่ง นี่ท่านอนประจำของไทชิค่ะ ต้องนอนทับหน้าทับคอ ไม่รู้เป็นอะไร นอนหมอนไม่ได้ค่ะ หน้ากับคอมาม่าคือหมอนของไทชิค่ะ จุนอนลูกนอนไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วลูก ลักษณะห้องที่เราพักกันก็จะประมาณนี้นะคะ หนึ่งเตียง แล้วก็ มีผ้าม่าน กั้น ระหว่างห้องแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นห้องรวมมี4เตียง แต่ละ ห้องก็จะ เนี่ยค่ะ กั้นด้วยผ้าม่านเพื่อความเป็นส่วนตัว ก็จะมีตู้เย็นให้ มี ทีวีให้ แต่ว่าต้องเสียตังค์ซื้อนะคะ 1,000 เยน แล้วก็ 1,000 นาทีค่ะ ก็เป็นชั้นเก็บของ ก็เป็นโต๊ะ ไว้ทานข้าว ไว้วาง ของกินไว้ เช็คค่ะ เช็คต่างๆของแต่ละวัน เช็คการกินข้าว การฉี่ การอึ ก็เนี่ยค่ะ ห้อง ไทชิก็เลยอึดอัด มันแค่นี้เองอะ เนี่ย ให้ดูรอบๆ ค่ะ ตอนนี้คุณพยาบาลเขาก็กำลังพาไทชิไปตรวจเลือดตรวจร่างกาย แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดอีกครั้งค่ะ เพราะว่า วันนี้กลับบ้านได้แล้ว วันนี้ก็คือ คุณหมอขอเช็คอีกรอบ ก่อนกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวก็รอคุณพยาบาลเอาไทชิมาส่ง เพราะว่า แม่เข้าไปไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้ไปแล้วเขาไม่ให้เข้าก็เลยให้กลับมารอที่ห้อง เดี๋ยว <laughs> ได้ยินเสียงร้องตลอดเลยค่ะ ไทชิดิ้นมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอรับไทชิแล้วเดี๋ยว วากะกับแม่วากะกำลังเตรียมตัวมาโรงพยาบาล มารับกลับบ้านค่ะ นี่นะคะ จริงๆทางโรงพยาบาลมีเตียงเสริม ไว้ให้เราปูนอนด้วยนะคะ พร้อมนี่นะคะ เตียงแล้วก็ผ้าห่มที่นอน ให้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าไทชิต้องนอนกับซีชาค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะ ตอนนี้รอป๊าป๊าจ่ายตังค์ ป๊ากำลังไปจ่ายตังค์อยู่ ได้กลับบ้านแล้ว เย้ไทชิดีใจได้กลับบ้านแล้ว ป๊าป๊ามาแล้ว ไปกลับบ้านกลับบ้าน สุดท้ายนี้ก็อยากฝากบอกพ่อแม่ทุกคนนะคะว่าถ้าลูกไม่สบายนะคะ พาไปตรวจเช็คอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลเฉพาะทางจะดีที่สุดค่ะ เขาจะได้รักษาอย่างทันท่วงที ไม่ปล่อยให้มันช้านานแบบของซิชาแบบนี้ แล้วก็ทำให้ลูกต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนมาเตเน่